การพยาบาลผู้ป่วยที่มีบาดแผล โดยแบ่งตามชนิดของแผลที่พบบ่อย ได้แก่ แผลที่มีการเย็บ แผลหกล้มถลอก แผลมีดบาด แผลตะปูตำ แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก และแผลฟกช้ำค่ะ เริ่มที่แผลชนิดแรก แผลที่มีการเย็บ แผลที่มีการเย็บ และได้รับการทำความสะอาดแผลจากโรงพยาบาล มักเป็นแผลที่สะอาด ทั้งนี้ขึ้นกับชนิดของแผลเย็บ ซึ่งแบ่งตามความสะอาดของแผล ได้แก่ แผลเย็บที่เป็นแผลสะอาด แผลกึ่งสะอาดกึ่งปนเปื้อน แผลเย็บที่เป็นแผลปนเปื้อน แผลเย็บที่เป็นแผลสะอาด หมายถึงแผลที่ไม่มีการติดเชื้อ หรือเป็นแผลที่เคยปนเปื้อนเชื้อ แต่ได้รับการดูแลแผลจนสะอาดไม่มีการติดเชื้อแล้ว และมักเป็นแผลปิดค่ะ เป็นแผลที่เกิดจากการวางแผนล่วงหน้าเพื่อการตรวจรักษาก็ได้นะคะ เช่น มีการควบคุมภาวะปราศจากเชื้อ ได้แก่ แผลผ่าตัด แผลเจาะหลัง แผลให้น้ำเกลือ ยกเว้นแผลผ่าตัดในระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบสืบพันธุ์ และระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ โดยการทำแผลเย็บนะคะ จะแบ่งเป็นการทำแผลเย็บที่สะอาด ไม่มีน้ำเหลืองซึม จะเป็นการทำแผลชนิดแห้งค่ะ ส่วนการทำแผลเย็บที่สะอาด แต่ว่ามีน้ำเหลืองไหลซึมอยู่ จะเป็นการทำแผลชนิดเปียกนะคะ โดยแต่ละวิธีมีวิธีการอย่างไร จะแสดงให้ดูดังต่อไปนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่การเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำแผลนะคะ อุปกรณ์ตัวแรกคือชุดทำแผล sterile ค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ สามารถใช้เป็นสำลีก้านยาว ผ้าก๊อซสำหรับพันแผล ผ้าก๊อซสำหรับติดแผล และสกอตเทปทรานสพอร์สำหรับติดผ้าก๊อซแทนได้นะคะ หรือจะใช้เป็น cotton bud ที่ใช้กันตามปกติแทนก็ได้ค่ะ ผ้าก๊อซตาข่ายน้ำมันสำหรับกันแผลติด นิยมใช้ในแผลที่มีความกว้างมากๆ พลาสเตอร์สำหรับกันน้ำ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์สำหรับล้างแผลนะคะ น้ำเกลือ 0.9% สารละลายแอลกอฮอล์ 70% น้ำยาฆ่าเชื้อโพวิโดนไอโอดีน ยาฆ่าเชื้อชนิดขี้ผึ้ง และถุงสำหรับใส่ขยะนะคะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว มาเริ่มทำแผลกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดค่ะ ด้วยสบู่ และอย่าลืมล้างเข้าไปในซอกเล็บและตัวนิ้วมือด้วยนะคะ จากนั้นนะคะซับให้แห้งค่ะ การทำแผลเย็บที่แผลแห้งสนิทดีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำเหลืองไหลออกมาจากตัวแผลแล้วเนี่ย จะเป็นการทำแผลชนิดแห้งค่ะ มาเริ่มกันด้วยวิธีดังนี้เลยนะคะ เริ่มจากการนำสำลีก้านยาวนะคะ หรือว่าคอตตอนบัดก็ได้ค่ะ นำมาจุ่มใน 70% แอลกอฮอล์ค่ะ จากนั้นนะคะค่อยๆวนออกจากตัวแผลนะคะ ออกไปรอบๆประมาณ 2-3 นิ้วค่ะ โดยวนออกไปในทางเดียวกันนะคะ ถ้าพบว่ารอบๆแผลยังไม่สะอาดดีนะคะ สามารถนำสำลีก้านยาวมาชุบด้วย 70% แอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดด้วยวิธีแบบเดิมนะคะ จนกว่ารอบๆแผลจะสะอาดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำยาฆ่าเชื้อชนิดขี้ผึ้งค่ะนำมาป้ายบนแผลนะคะ และนำสำลีก้านยาวค่ะ ค่อยๆเกลี่ยให้ตัวยาซึมเข้าไปในแผล เมื่อทำแผลเสร็จแล้วนะคะ จะทำการปิดปากแผลไม่ให้เชื้อโรคหรือว่าฝุ่นผงลงไปในแผลนะคะ โดยใช้ผ้าก๊อซสำหรับปิดแผลค่ะ ก็พับลงไปให้เท่ากับขนาดความกว้างและก็ความยาวของแผลได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะนำสกอตเทปทรานสพอร์ค่ะมาแปะตามแนวขวางของลำตัวนะคะ ให้แนบสนิทดีเลยค่ะ เป็นอันทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำแผลชนิดแผลเปียกนะคะ ก็คือเป็นแผลที่ยังมีการไหลของน้ำเหลืองออกมาจากแผลอยู่นะคะ เริ่มด้วยการทำแผลโดยการเช็ดรอบๆแผลด้วย 70% แอลกอฮอล์เหมือนกับการทำแผลแห้งเลยค่ะ แตกต่างกันตรงที่การทำแผลแบบเปียกนะคะ จะใช้ normal saline ค่ะ หรือว่าน้ำเกลือ 0.9% ในการล้างตรงแผลด้วยนะคะ โดยเริ่มที่นำสำลีก้านยาวนะคะ มาชุบน้ำเกลือค่ะ แล้วก็เช็ดไปที่บริเวณแผลได้เลยค่ะ เช็ดตรงแผลได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือทาด้วยยาฆ่าเชื้อชนิดขี้ผึ้งค่ะ จากนั้นเกลี่ยด้วยสำลีก้านยาวให้ตัวยาซึมเข้าไปในแผลนะคะ แล้วก็ปิดผ้าก๊อซ แล้วก็ปิดสกอตเทปให้เรียบร้อยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แผลกึ่งสะอาดกึ่งปนเปื้อนค่ะ ลักษณะของแผลคล้ายกับแผลสะอาด แต่ว่าจะเป็นแผลผ่าตัดในระบบทางเดินหายใจค่ะ ระบบทางเดินอาหาร ระบบสืบพันธุ์ และระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ แต่ว่ายังไม่มีการติดเชื้อค่ะ ดังนั้นนะคะก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการติดเชื้อ ผู้ป่วยควรสังเกตว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นหรือไม่นะคะ ก็คือมีการปวดบวมแดงร้อนของบริเวณแผล หรือว่ามีหนองเกิดขึ้นที่บริเวณแผลนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้นะคะ อาจจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อชนิดรับประทานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแผลเย็บที่เป็นแผลปนเปื้อนค่ะ เป็นแผลที่ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจหรือว่าวางแผนในการรักษามาก่อนนะคะ อาจจะเป็นแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุได้ค่ะ จะมีวิธีการดูแลรักษาเหมือนกับแผลกึ่งสะอาดกึ่งปนเปื้อนนะคะ จะต้องทำความสะอาดแผลแล้วก็สังเกตการอักเสบ ปวดบวมแดงร้อน หรือว่าการมีหนองของแผล เมื่อมีอาการเหล่านี้ค่ะ จะต้องไปสถานพยาบาล แล้วก็จะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อชนิดรับประทานนั่นเองค่ะ แผลหกล้มหรือแผลถลอกค่ะ แผลชนิดนี้นะคะ เป็นแผลที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ เนื่องจากว่าถูกดินแล้วก็น้ำนะคะที่อยู่บนพื้นค่ะ ดังนั้นนะคะในแผลชนิดนี้เนี่ยควรเริ่มต้นด้วยการล้างแผลที่มีฝุ่น ดิน สิ่งสกปรกออกด้วยน้ำเกลือปริมาณมากค่ะ โดยล้างให้น้ำนะคะไหลผ่าน ชะเอาสิ่งสกปรกที่แผลออกจนหมดก่อนค่ะ จากนั้นทำขั้นตอนเช่นเดียวกับการทำแผลเย็บเลยค่ะ ก็คือใช้ 70% แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดให้ชิดขอบแผลมากที่สุดค่ะ จากนั้นวนออกไปนะคะ 2-3 นิ้วค่ะ จนรอบแผลสะอาดดีนะคะ ใช้ยาฆ่าเชื้อชนิดขี้ผึ้งค่ะ ป้ายลงบนแผลนะคะ ใช้สำลีก้านยาวค่ะ ช่วยในการทำให้ยาซึมลงแผลได้ดีค่ะ เนื่องจากแผลถลอกนะคะ ส่วนใหญ่จะมีพื้นที่กว้างค่ะ ดังนั้นอาจจะทำให้ตัวหน้าแผลกับผ้าก๊อซเนี่ยติดกันได้นะคะ เมื่อจะทำแผลในครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ป่วยเจ็บหรือว่าทำให้การทำแผลลำบากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะจึงจะใช้ผ้าก๊อซชนิดตาข่ายน้ำมันค่ะในการวางลงไปบนแผลก่อนที่จะปิดด้วยผ้าก๊อซค่ะ เมื่อปิดแผลด้วยผ้าก๊อซธรรมดาแล้วนะคะ ก็ติดสกอตเทปเป็นอันเสร็จค่ะ แผลมีดบาด แผลมีดบาดนะคะ แบ่งง่ายๆเป็นแผลมีดบาดไม่ลึกกับแผลมีดบาดลึกนะคะ วิธีการล้างแผลนะคะ ก็จำเป็นจะต้องล้างสิ่งสกปรกที่อาจจะติดอยู่กับตัวมีดหรือว่าของมีคมที่มาบาดเรานะคะ โดยใช้น้ำเกลือปริมาณมากนะคะ เปิดให้ไหลผ่านตัวหน้าแผลจนกว่าจะสะอาดดีค่ะ จากนั้นทำความสะอาดรอบๆแผลด้วย 70% แอลกอฮอล์เช่นเดิมนะคะ เช็ดวนไปในทางเดียวกันค่ะ ออกจากตัวแผล 2-3 นิ้วค่ะ จากนั้นใช้น้ำเกลือนะคะ เช็ดบริเวณตัวแผลอีกครั้งหนึ่งจนกว่าจะสะอาดหรือว่าไม่มีสิ่งสกปรกอยู่ด้านในค่ะ ใช้ยาฆ่าเชื้อชนิดขี้ผึ้งค่ะ ป้ายลงไปบนแผลเลยนะคะ จากนั้นใช้สำลีก้านยาวค่ะ ช่วยเกลี่ยให้ตัวยาซึมเข้าไปในแผล จากนั้นใช้ผ้าก๊อซนะคะ ปิดบริเวณแผลให้พอดีกับตัวแผลเลยนะคะ แล้วก็แปะสกอตเทปเช่นเดียวกันค่ะ แนะนำให้ใช้พลาสเตอร์ป้องกันน้ำปิดแผลที่อาจจะมีความเป็นไปได้ที่น้ำจะเข้าไปในแผลและทำให้แผลหายช้านะคะ โดยเริ่มจากการแกะพลาสเตอร์ออกมาค่ะ ด้านหลังจะมีตัวเปิดอยู่2ด้านนะคะ ให้เปิดโดยที่ไม่ให้โดนผ้าก๊อซด้านในค่ะ จากนั้นแปะลงไปบนแผลโดยให้เรียบสนิทไปกับผิวหนังของผู้ป่วยเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีน้ำรั่วเข้าไปค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ให้เท่ากันดีค่ะ ค่ะ จากนั้นดึงสัญลักษณ์สีแดงตรงนี้ออกมาด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทำให้พลาสเตอร์ปิดอย่างสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็จะสามารถป้องกันน้ำได้อย่างดีนะคะ ช่วยทำให้แผลหายเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ในกรณีที่เป็นแผลมีดบาดลึกนะคะ ให้ไปโรงพยาบาลเพื่อเย็บบาดแผลนั้นค่ะ และคุณหมอนะคะจะแนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักเพิ่มเติมค่ะ แผลตะปูตำ เมื่อถูกตะปูตำนะคะ แล้วมีตะปูคาอยู่ที่แผลเนี่ยไม่ควรจะดึงตะปูออกเองนะคะ เนื่องจากทำให้เลือดไหลมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ควรนำสิ่งแปลกปลอมมาหุ้มบริเวณบาดแผลไว้นะคะ เนื่องจากอาจจะทำให้ติดเชื้อมากขึ้น จากนั้นให้รีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลยค่ะ หากไม่มีตะปูค้างอยู่ที่แผลแล้วนะคะ อาจจะใช้วิธีการถ่ายรูปเพื่อให้แพทย์นำมาพิจารณาประกอบการรักษาได้ค่ะ หากมีอาการปวดระหว่างนั้นนะคะ สามารถรับประทานยาแก้ปวดได้เลยค่ะ ไม่ควรจะรีดเลือดออกจากแผลนะคะ เนื่องจากว่าจะทำให้เกิดการอักเสบมากยิ่งขึ้น และการรีดเลือดเนี่ยไม่ได้ทำให้เชื้อออกมากับเลือดที่รีดออกมาด้วยนะคะ แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ เป็นแผลที่มีการแบ่งความรุนแรงของการเกิดการบาดเจ็บจากความลึกแล้วก็ความกว้างของการทำลายชั้นผิวหนังค่ะ บาดแผลไฟไหม้ระดับที่ 1 นะคะ เป็นบาดแผลที่เกิดการทำลายชั้นผิวหนัง เฉพาะชั้นหนังกำพร้าค่ะ โดยจะมีอาการปวดร้อนแสบนะคะ บริเวณผิวหนังค่ะ เมื่อถูกไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ ให้ใช้ไอซ์แพ็คนะคะ หรือว่าผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งที่ละลายอยู่ในน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกมาประคบบริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวกนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะให้นำเจลว่านหางจระเข้นะคะ มาทาบริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวกค่ะ เพื่อที่จะลดการทำลายของชั้นผิวหนังค่ะ ลดอาการปวดแสบปวดร้อน ลดการอักเสบของผิวหนังได้ด้วยนะคะ บาดแผลไฟไหม้ระดับที่ 2 ค่ะ ในระดับนี้นะคะ ชั้นผิวหนังจะถูกทำลายทั้งหนังกำพร้า แล้วก็ลงไปในชั้นหนังแท้บางส่วนด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะพบว่าผู้ป่วยมีการไหลของเลือดหรือว่ามีเลือดที่ซึมออกมาจากผิวหนังได้ด้วยนะคะ และอาจพบว่ามีตุ่มน้ำพองทั่วบริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวกได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ป่วยก็อาจจะมีอาการปวดแสบร้อนมากค่ะ เนื่องจากเป็นชั้นที่มีเส้นประสาทแล้วก็เส้นเลือดอยู่ค่ะ บาดแผลไฟไหม้ระดับที่ 2 ที่ควรส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะ ก็คือมีบาดแผลกว้างค่ะ โดนลวกที่บริเวณใบหน้า หรือว่าที่ตา หู มือ เท้า และอวัยวะเพศค่ะ แล้วการช่วยเหลือเบื้องต้นขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลมีอะไรบ้างนะคะ ให้ถอดเสื้อผ้าออกจากบริเวณที่ถูกไฟไหม้หรือน้ำร้อนลวกค่ะ ถ้าถอดลำบากให้ใช้การตัดแทนเลยนะคะ โดยอย่าให้สัมผัสกับผิวบริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวกค่ะ ถ้าใส่กำไลหรือแหวนอยู่นะคะ ให้ถอดออกค่ะ เพราะว่าอาจจะมีการบวมของผิวหนังหรือเนื้อเยื่อบริเวณนั้นได้และจะทำให้ถอดยากนะคะ หากมีอาการปวดนะคะ สามารถรับประทานพาราเซตามอล 1-2 เม็ด หรือว่าไอบูโปรเฟน 1 เม็ดนะคะ ระหว่างไปโรงพยาบาลค่ะ แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกในระดับที่ 2 นะคะ ให้ตรวจดูว่ามีบาดแผลเกิดขึ้นหรือไม่นะคะ ถ้าไม่มีให้ทำการรักษาเหมือนกับบาดแผล ไฟไหม้น้ำร้อนลวกระดับที่ 1 ค่ะ แต่ถ้ามีแผลเกิดขึ้นนะคะ จะแนะนำวิธีการรักษาต่อไปดังนี้ค่ะ กรณีมีตุ่มน้ำพองเกิดขึ้น ไม่แนะนำให้ใช้เข็มเจาะตุ่มน้ำพองนั้นออกนะคะ ในกรณีที่ไม่มี 70% แอลกอฮอล์สำหรับทำให้เข็มปราศจากเชื้อค่ะ เนื่องจากอาจจะทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากยิ่งขึ้นนะคะ และในตุ่มน้ำพองนั้นไม่ได้มีตัวเชื้ออยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ผลิตน้ำขึ้นมาเองนะคะ ในขั้นตอนของการล้างเข็มให้เข็มปราศจากเชื้อนะคะ ก็ให้นำไปชุบใน 70% แอลกอฮอล์ค่ะ จากนั้นนะคะนำมาเจาะที่บริเวณตุ่มน้ำค่ะ ให้เป็นแผลเล็กๆเท่านั้นนะคะ อย่าให้แผลฉีกกว้างออกค่ะ จากนั้นให้รีดเอาน้ำด้านในออกไปในทางเดียวกันนะคะ จากนั้นให้ล้างบริเวณรอบๆแผลด้วย 70% แอลกอฮอล์เหมือนอย่างที่เคยยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ จากนั้นตามด้วยใช้สำลีชุบน้ำเกลือล้างบริเวณแผลให้แผลสะอาดดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช้ยาฆ่าเชื้อชนิดขี้ผึ้งป้ายลงบนแผลค่ะ จากนั้นใช้สำลีก้านยาวเกลี่ยให้ตัวยาซึมลงไปในแผลให้หมดนะคะ จากนั้นปิดแผลด้วยผ้าก๊อซ1ชั้นค่ะ แนะนำให้ใช้ผ้าก๊อซสำหรับม้วนพันแผลทับอีกครั้งหนึ่งในแผลที่มีบริเวณกว้างนะคะ จะทำให้ครอบคลุมพื้นที่แผลได้ดีมากกว่าการแปะก๊อซลงไปตรงๆอย่างเดียวค่ะ โดยการพันนะคะก็ให้พันเป็นก้างปลาค่ะ เพื่อให้ตัวแผลนั้นแน่นสนิทดีนะคะ เมื่อพันจนรอบแล้วให้ใช้สกอตเทปทรานสพอร์ตัวเดิมค่ะ แปะเพื่อติดให้ผ้าก๊อซอยู่ค่ะ บาดแผลไฟไหม้ระดับที่ 3 ซึ่งเป็นระดับที่ลึกที่สุดนะคะ โดยจะทำลายชั้นผิวหนังลงไปยังชั้นใต้ผิวหนังแท้ลงไปอีกนะคะ ทำให้บางครั้งจะเจอเป็นชั้นไขมันค่ะ แต่ในชั้นนี้นะคะจะไม่มีเส้นประสาท ทำให้ผู้ป่วยไม่ได้รู้สึกปวดแสบปวดร้อนเท่ากับระดับที่ 2 ค่ะ ผู้ป่วยดังต่อไปนี้นะคะ ควรที่จะไปโรงพยาบาลทันทีเลยค่ะ ก็คือผู้ป่วยที่มีบาดแผลดีกรีที่ 3 ผู้ป่วยที่มีบาดแผลดีกรีที่ 2 ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ มีบาดแผลที่ตา หู ใบหน้า มือ เท้า และอวัยวะเพศค่ะ บาดแผลในทารก เด็กเล็ก หรือผู้สูงอายุ และคนที่สูดควันไฟระหว่างที่เกิดไฟไหม้ขึ้นค่ะ วิธีการทำแผลดีกรีที่ 3 นะคะ ก็จะเหมือนกับแผลชนิดเปียกทั่วไปนะคะ โดยเริ่มที่การใช้ 70% แอลกอฮอล์ค่ะ เช็ดรอบๆแผลนะคะ จากนั้นค่ะตามด้วยน้ำเกลือค่ะ ล้างบริเวณตรงปากแผลเลยนะคะ ให้สะอาดดีค่ะ แล้วก็ซับน้ำเหลืองออกไปด้วยนะคะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นการใส่ยานะคะ ใช้เป็นยาฆ่าเชื้อชนิดขี้ผึ้งค่ะ ทาบริเวณปากแผล และใช้สำลีก้านเกลี่ยให้ตัวยาซึมลงไปในแผลให้ทั่วดีค่ะ จากนั้นปิดด้วยผ้าก๊อซชั้นที่ 1 ค่ะ พันทับด้วยผ้าก๊อซเช่นเดียวกับแผลดีกรีที่ 2 นะคะ หากมีบริเวณกว้าง จากนั้นนะคะติดด้วยสกอตเทปทรานสพอให้เรียบร้อยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แผลฟกช้ำ มีอาการฟกช้ำภายใน 48 ชั่วโมงแรกกับมีอาการฟกช้ำหลังจาก 48 ชั่วโมงค่ะ การมีอาการฟกช้ำภายใน 48 ชั่วโมงแรกนะคะ ให้ใช้ประคบเย็นค่ะ เพื่อให้หลอดเลือดหดตัวนะคะ ลดอาการบวม จากนั้นนะคะ ถ้ามีอาการฟกช้ำหลัง 48 ชั่วโมงไปแล้วค่ะ ให้ประคบด้วยน้ำร้อนนะคะ หรือว่าถุงร้อนค่ะ เพื่อให้หลอดเลือดขยายตัว เพิ่มการไหลเวียนของเลือดค่ะ สามารถทายาลดอาการฟกช้ำได้ดังต่อไปนี้เลยนะคะ ทาวันละ 1-2 ครั้งค่ะ อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นโดยลำดับนะคะ ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากร้านยาสุณีเภสัชค่ะ